นะครับ พู้นนะครับ โอ้ย จะแม่นเป็นตาแซ่บนะครับ
ร้อย
กินได้เลย ครับ สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวญ้อคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เมนูแกงหน่อไม้ครับ เพิ่นก็เตรียมการไว้แล้วนะครับ ผมก็มาสาก็ได้มาถ่ายพอดีครับ ยานงยานางก็ย่องไว้แล้วครับ นี่ครับ เครื่องเด้อ นี่หมากอื้อเหรอ
อื้อน้อย
หมากอื้อน้อยครับ หมากอื้อน้อย แล้วก็เห็ดเข็ม เห็ดเข็ม หมากบวบ ข้าวก็สิตำครับ อันนี้หมากเผ็ดเพิ่นกำลังสิตำครับ แล้วก็ใส่หัวสิไคร้เข้าไปนำครับ
หัวหอม
สิไคร้ หัวหอม แล้วเพิ่นก็สิใส่อัน
ข้าวหม่า
ข้าวหม่าไว้ครับ ข้าวหม่านี่เอาจักกำหนึ่งเนาะ กำหนึ่งเพิ่นก็สิตำครับบัดนี้ นี่ครับ ผักบ่ได้แม่นมีส่ำนี้นะครับนี่ ที่ไหนอีกครับ พู้นละ หลายโพดครับผัก
เกลือ
แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนำครับ แล้วก็ตำครับ ตำให้มันแหลกครับผม นี่นะครับ ตำประมาณนี้นะครับ แหลกแล้วนะครับ เพิ่นก็สิทำการตวงเอาน้ำยานางนะครับ ตวงเอาไอ้เศษขี้ยานางออก นี่ครับผม
ใบมัน
นี่ครับผม เมนูข้าวแลงวันนี้ก็แกงหน่อไม้ นี่ครับ เสร็จแล้วเพิ่นก็สิเอา <coughs> เครื่องที่เพิ่นตำไว้นะครับ ใส่เลย ง่ายๆ ครับมื้อนี้ คำเพิ่นเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ค้างเตาครับ นี่ครับผม เพิ่นก็ได้ใส่พวกปลาแดก ปลาแดกใส่ไปเลยครับ ปลาแดก แล้วก็จะมีบวบ มีเห็ดเข็ม แล้วก็ลูกโดดครับ ใส่ลงไป รอน้ำเดือดเพิ่นก็จะใส่หมากบวบ ใส่หมากอึ แล้วก็ปรุงครับผม นี่ครับผม ในระหว่างรอกะเด็ดยอดหมากอื้อด้วยเนาะ
ยอดดอกหมากอื้อ
เออ ยอดดอกหมากอื้อครับผม นี่ครับ ยอดดอกหมากอื้อนี่ ในระหว่างรอครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เดือดคักแล้วครับ ใส่ผักเข้าไปบัดนี้
ใส่หมู
นี่ครับ ใส่ผัก ใส่ผัก
บวบหมากอื้อใส่ลงไป นี่จ้ะ แกงหน่อไม้ครับ กินกับข้าว บรรยากาศหนาวๆ ยามนี้
รอเดือด รอสุก รอผักสุก
นี่ครับ เดือดคักขนาดครับวันนี้
ส่วนนิดหน่อย
ผงนัวครับ อันที่ใส่เข้าไปก็มีปลาแดกแล้วครับ ก่อนต้นคลิป ใส่ผัก แล้วก็ใส่ผักอีตู่เข้าไปนำครับ ปรุงหม้อกินได้เลยครับ พู้นนะครับ โอ้ย ยังไม่เป็นตาแซ่บนะครับ
ร้อย
กินได้เลย
มากินแกงหน่อไม้
แน่ครับ
เข้ามาหาข้าวเหนียว